มาต่อกัน แต่ว่าคลิปนี้จะพามาดูของแบบว่าของดีของหายาก แล้วก็ของที่แบบว่า ราคาสูง แต่ว่าสวยหายากกลิ่นหอม นี่ข้างหลังเลยออกดอกเต็มเลยเห็นไหมนี่ นี่นี่นี่จะพามาดูกันกลับกล้องแป๊บ นี่เลย เราพามาดูเจ้านี่กัน นี่กำลังออกดอกเต็มเลย นี่ กล้วยไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่า Encyclia randii Encyclia randii ซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่อเมริกาใต้นะจ๊ะ ลักษณะเขาก็จะเป็นหัวแบบนี้สีออกม่วงน้ำตาลนะจ๊ะ ใบเขาจะออกเขียวเหลือบน้ำตาล ดอกเขาก็จะดูหลังดอกก่อน ดอกสีน้ำตาลนะจ๊ะ แล้วปากเขาก็สีชมพูแบบนี้น่ารักนี่ดู นี่ ตัวนี้นิยมใช้ทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ของพวกลูกผสมในกลุ่มเอนไซเคียและก็กลุ่มใกล้เคียงกับแคทริยานะจ๊ะ เนี่ยดูสิออกเต็มเลย บอกกลิ่นหอมมากอะ มาดูสิ เต็มแปลงเลย นี่เต็มเลยคือเป็นของแบบ rare item นะจ๊ะ ตัวนี้ของหายากเลย เป็นกล้วยไม้ที่มีถิ่นกำเนิดจากอเมริกาใต้นะจ๊ะ หัวก็จะเป็นนี่แหละค่ะ กลมๆป้อมๆสีน้ำตาลม่วง แล้วกำลังออกดอกเต็มเลย ถ้าใครสนใจก็อยู่กระถางละ 2,000 นะจ๊ะ ตัวนี้ หอมมากด้วย กระถางละ 2,000 โอเค เดี๋ยวไปคลิปอื่นต่อนะจ๊ะ บ๊ายบาย